เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ข้อกำหนดการผ่อนคลาย 7 มาตรการ และข้อจำกัดในการควบคุมการระบาดของโรคโควิด -19 ครับภายหลังสถานการณ์นั้นได้คลี่คลาย แล้วก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้น เพื่อให้ประชาชนและผู้ประกอบการสามารถดำรงชีวิต แล้วก็ดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคมได้อย่างใกล้เคียงกับปกติครับอาทิการปรับปรุงเขตพื้นที่จังหวัดและยกเลิกการกำหนดพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยว การผ่อนคลายข้อปฏิบัติในการสวมหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้าทั่วราชอาณาจักรโดยให้เป็นการปฏิบัติโดยความสมัครใจครับแต่ก็ยังคงแนะนำนะครับให้สวมใส่หน้ากากอนามัยในกรณีที่อยู่ร่วมกับบุคคลอื่นในสถานที่แออัดมีการรวมกลุ่มของคนจำนวนมากไม่สามารถเว้นระยะห่างได้หรืออากาศระบายถ่ายเทไม่ดีครับรวมไปถึงผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือว่ากลุ่ม 608 ก็คือผู้ที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจตลอดจนกรณีที่เป็นผู้ติดเชื้อโควิด -19 หรือผู้สัมผัสเสี่ยงสูงจำเป็นต้องสวมหน้ากากอนามัยอย่างถูกวิธีตลอดเวลาเมื่ออยู่ร่วมกับบุคคลอื่นครับนอกจากนี้ยังมีการผ่อนคลายมาตรการการเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวทั่วราชอาณาจักรเพื่อให้การดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคมนั้นได้ใกล้เคียงกับสภาวะปกติมากขึ้นโดยให้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและผู้ว่าราชการจังหวัดพิจารณาผ่อนคลายมาตรการดังกล่าวตลอดจนการผ่อนปรนให้ร้านอาหารหรือเครื่องดื่มสามารถเปิดให้บริการจำหน่ายและบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านได้รวมถึงสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะที่สามารถเปิดให้บริการได้ภายใต้กฎหมายหลักเกณฑ์และเงื่อนไขกำหนดโดยให้มีผลบังคับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ